สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับหมูหันกะมาพาน้องโลมามาเยี่ยมแม่ครับก็คือมื้อนี้นะครับก็แม่น้องโลมานะครับได้นอนรอคลอดครับอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์พี่น้องมื้อนี้นะครับก็เลยอ่าคุณยายครับก็อยากให้น้องโลมานะครับมารับน้องแล้วก็จะมาให้กำลังใจแม่ครับพี่น้องมื้อนี้ครับเราก็มาหน้าห้องคลอดครับพี่น้องอ่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงครับเพิ่นก็จะให้เข้าเยี่ยมพอดี ทีนี้นะครับก็เลยพาน้องโลมานะครับอ่าเข้าไปเป็นคนแรกเลยพี่น้องครับนะครับตื่นเต้นคักพี่น้องครับบัดนี้มาเห็นแม่นะครับเวลาเอ่อวิดีโอคอลหาแม่น้ำตาไหลไห้คิดฮอดแม่หลายพี่น้องครับบัดนี้ก็เลยอ่ามาเห็นแม่แล้วดีใจหลายพี่น้องนะครับก็เลยเอาของเล่นมาให้แม่เล่นนำพี่น้องนะครับก็ดีใจครับได้เห็นหน้าแม่ครับเอิ้นยายๆๆเห็นแม่แล้วพี่น้องนะครับดีใจครับพี่น้องมื้อนี้ได้เห็นแม่นะครับ ที่นี่นะครับก็อ่าพู้นน่ะเพิ่นเพิ่นซี้โบ้ยซี้เบ้พี่น้องครับบอกว่ายายแม่แม่แม่เพิ่นว่านะครับมื้อนี้นะครับก็พู้นน่ะบัดนี้มาหาแม่แล้วนะครับต้องได้เล่นโทรศัพท์พี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นน่ะจะเล่นโทรศัพท์ของแม่ประจำพี่น้องบัดนี้เพิ่นอ่าแม่น้องโลมาเพิ่นบอกว่าโอ๊ยยายนะครับข้อยไอ้เมื่อยนะครับก็เลยเอ้าแม่เพิ่นก็เลยมาหวีผมให้มัดผมให้ครับบัดนี้ลูกสาว อ่าน้องโลมาเห็นแม่หวีผมแล้วก็อยากหวีนำพี่น้องนะครับอ่าหน้าที่เพิ่นมื้อนี้นะครับน้องโลมาคือเล่น YouTube นะครับเบิ่งคลิปเบิ่งหยังไปครับท่าคุณแม่ครับเพราะว่ามื้อนี้ให้เยี่ยมนะครับก็เลยถามข่าวกันนะพี่น้องนะครับอ่าก็มาให้กำลังใจกันพี่น้องนะครับมื้อนี้เพราะว่าอ่าคนที่อ่านอนอยู่โรงพยาบาลก็จะเครียดเนาะพี่น้องเนาะบางเทื่อก็จะเหงาครับพี่น้องนะครับบัดทีนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับ อยากให้แม่น้องโลมานะครับได้เห็นน้องเป็นคนแรกก็เลยพามาอยู่โรงแรมพี่น้องครับโรงแรมสมัยแต่กี้ชื่อว่าโรงแรมขวัญมอเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมจำบ่ได้ว่าโรงแรมชื่อหยังพี่น้องครับบัดนี้ก็เลยอ่าสมัยได้เป็นนักเรียนตำรวจก็มาแอบจอดรถอยู่นี่โดนอยู่พี่น้องครับก็เลยมาตอบแทนบุญคุณเขาเจ้านะครับก็เลยมานอนอยู่นี่เช่าไว้สามคืนพี่น้องนะครับบัดทีนี้นะครับก็เข้ามาโรงแรมนะครับพี่น้องนะครับอ่าโรงแรมอู้ยเฮ็ดใหม่พี่น้องครับหรูหราพี่น้องนะครับเข้ามานะครับพนักงานต้อนรับก็ดีพู้นน่ะเห็นเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีครับนะพี่น้องนะครับแล้วนี่น้องโลมาเข้ามาก็ตื่นเต้นพี่น้องครับเห็นอ่าเพิ่นเห็นคนหล่อคนสวยบ่ได้พี่น้องครับพู้นน่ะเห็นบ่เพิ่นนะครับเพิ่นดีใจครับได้เห็นอ่าคนสวยคนงามพี่น้องครับบัดนี้เพิ่นบอกว่าอ่าคุณพ่อห้องยังไม่ว่างค่ะหนึ่งห้อง ขอเคลียร์ห้องก่อนก็เลยให้ยายๆครับอ่าครับมาไปนั่งท่าอยู่ล็อบบีครับพี่น้องเพื่อท่าให้เพิ่นเคลียร์ห้องก่อนพี่น้องครับบัดนี้ก็เลยอ่าน้องโลมาก็ไปนั่งนำยายก่อนพี่น้องนะครับก็นี่นะครับพี่น้องอันนี้คือโรงแรมเอ่อเขาเอิ้นโรงแรมหยังผมจำบ่ได้พี่น้องถ้าผู้ใดรู้บอกแหน่สมัยแต่กี้เขาเรียกว่าโรงแรมขอนมอนะครับพี่น้องบัดนี้หลังจากนั้นนะครับอ่าน้องโลมามื้อต่อมาพี่น้องครับหลังจากที่นอนโรงแรมแล้วครับก็มาส่งคุณแม่เข้าห้องผ่าตัดพี่น้องครับนี่ไปทุก ย่างนำก้นแม่ตลอดเวลาพี่น้องครับเพราะนี่เขาเรียกว่าความรักจากลูกกับแม่นะพี่น้องครับสายพยายความรักพี่น้องครับ ที่นี่นะครับก็เห็นมาแล้วเด็กหญิงพิมรพัฒน์นพมณีน้องสาว เอ่อลภัสรดานพมณีพี่น้องครับอันนี้ครับน้องหรือว่าน้องอุ้งอิงครับพี่น้องนะครับเพราะว่าแม่เพิ่นชื่ออังครับเพิ่นเลยตั้งอุ้งอิงนะครับพี่น้องนะครับอันนี้นะครับน่ารักน่าชังมากนะครับหนูเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนานะครับวันนี้น้องโลมาเห็นหน้าน้องแล้วดีใจครับพี่น้องนะครับพุ่นน่ะอยากจะจับน้องบายน้องพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับ เห็นน้องเป็นคนแรกพี่น้องครับเฝ้าตั้งแต่แม่เข้าห้องคลอดพี่น้องนะครับพุ่นน่ะนะครับมื้อนี้ก็มามีความสุขหลายพี่น้องครับพุ่นน่ะอยากจับน้องเห็นบ่เมื่อหันเห็นมือจับบายน้องพี่น้องครับดีใจหลายครับสิได้จับน้องพี่น้องครับมื้อนี้ถึงคิวยายพี่น้องครับดีใจหลายหลานสาวพี่น้องครับเพิ่นได้อุ้มอู้ยดีใจหลายพี่น้องครับเวอร์เคิ้นว่าตื่นเต้นกว่าหมู่ดีใจกว่าหมู่